สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่อง นายน้อยคนมือบอนอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆ สำหรับ คลิปนี้ก็เป็นเช้าอันแสนสดใสนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เห็นแสงแดดมาหลายวัน นะครับ ฝนตก ตลอดทั้งวันเลยสองวันก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเช้า ที่เห็นแสงแดดแล้วก็สดชื่นสดใสนะครับ เป็นเช้าวันหยุด วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเพื่อนๆ เป็นไงครับทุกๆท่านเมื่อวานนี้โชคดีกันหรือเปล่านะครับ สำหรับผมก็ นะครับ พลาดไปหนึ่งแต้มนะครับ ซื้อ ลอตเตอรี่ไว้ สี่เจ็ด ดันไปออก สี่หก นะครับเพื่อนๆ อ่ะก็ ก็ถือว่า ซื้อไว้นะครับ ก็ไม่เป็นไร งวดหน้าเอาใหม่นะครับ ก็ พอหอมปากหอมคอนะครับ พลาดไปแต้มเดียว ก็ ไม่ถูกนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆชมต้นไม้นะครับ หลังจากเห็นแสงแดดมากระทบ ที่ ต้นไม้ใบไม้ก็ มองแล้วก็เพลินตาสดชื่นนะครับ ต้น เคราฤาษีก็ นะครับ สดชื่นนะครับ นะครับแสงแดดมองผ่านแสลนก็ นะครับ มาที่ต้นไม้ก็ทำให้ต้นไม้เราสดชื่น นะครับ หลังจากที่เขาโดนฝนนะครับ ก็ต้องได้ แดดด้วยนะครับ ต้นไม้เราถึงจะ สวยงามนะครับ ก็ มาดูบอนสีของเรา ที่เลี้ยงนอกตู้นะครับ ก็สดชื่นสวยงาม นะครับ พยายามจะเอา มาเลี้ยง ไว้นอกตู้หลายๆชนิดหลายๆพันธุ์นะครับ เพื่อให้เขาได้ปรับสภาพ ถ้าเขาปรับสภาพได้ก็โอเค นะครับ ก็สามารถที่จะอยู่นอกตู้ได้ และทีนี้จะพาเพื่อนๆมาชมที่อยู่ในตู้กันบ้างนะครับ ก่อนอื่นก็ ต้อง มาดู ชิ้นผ่านะครับ ชิ้นผ่าที่ ผ่าไว้ใน นะครับ กล่องนะครับ น้องก็ ยังไม่มีเวลานะครับ พร้อมที่จะลงกระถางแล้วนะครับ น้องก็อยากออกมา ดูโลกภายนอกแล้วนะครับ ใบนี้ดันฝากล่องแล้วนะครับ แต่ยังไม่มีเวลาเอาลง กระถางเลยนะครับ รออีกสักหน่อยหนึ่ง นะครับ วันนี้ก็จะไม่ได้อยู่แล้วไปทำธุระในตัวเมือง นะครับ เห็นไหมครับ ฝนตกเมื่อคืนนี้น้ำเต็มกระบะเลย มาดูที่ ในตู้เราบ้างนะครับ หลายๆชนิดหลายๆพันธุ์บอนสีมาอยู่รวมกัน ก็สวยงามนะครับ สวยงาม นะก็พยายาม สะสมไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ไม่เยอะ นะครับ เราไม่ใช่สวนใหญ่ๆ ก็เอาตามกำลังของเรา นะครับ สะสม เดือนละ ต้นสองต้นสอง นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เอามาดูอึ๊บโอ้ ต้นใหญ่แล้วนะครับ ปราสาททองนะครับ อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะครับ แต่ พร้อมที่จะลงกระถาง สิบได้แล้วนะครับ แปดหรือสิบนิ้วได้แล้วนะครับ รากล้นกระถางแล้วนะครับ โตไวจริงๆนะครับ ยังอยู่ในกระถางสี่นิ้วอยู่เลย นะครับ รากเดินเต็มที่แล้วนะครับ พร้อมที่จะลงกระถางที่ใหญ่ขึ้น นะครับ หลายๆต้นนะครับ สดชื่นช่วงนี้ บอนสีหน้าฝนเป็นช่วงฤดูกาลของเขาเลย ตัวนี้ก็องค์หญิงทอฝันนะครับ ครับ สวยงาม นะครับ หลายๆชนิดนะครับ พูนผล นะครับ สวยงามนะครับ มองไปสีสัน นะครับ ตัวนี้เพิ่งผ่าชิ้นหัวไปนะครับ อัปสรสวรรค์สวยงามมากนะครับ เป็นบอนป้ายแดงๆชมพูชมพู นะครับ พื้นใบ สีเขียวอ่อนๆน้องเป็นบอนที่อยู่ในตระกูลเดียวกันกับชายชนนะครับเพื่อนๆนะครับ แผง แผงมาจากชายชน นะครับ แผงมาลักษณะที่แตกต่างไป นะครับ ท่าน ที่ ผ่าแผงหรือ พบเจอเป็นคนแรกนะครับ อาจารย์หลายๆท่านก็จะ ตั้งชื่อตาม จินตนาการตัวเอง ตัวนี้ก็จะเป็น เบญจรงค์น้ำทองนะครับเพื่อนๆ ก็อยู่ในกระถางสี่นิ้วเหมือนกัน รากล้นกระถางเหมือนกัน นะครับ ก็พร้อมที่จะอัพไซส์กระถางใหม่แล้วนะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวพอน้องโตขึ้นมาน้องก็จะ กัดสีสวยเลยนะครับ หลายๆต้นหลายๆชนิดนะครับ ช่วงนี้ นะครับ สดชื่นสวยงามโตเร็วแข่งกันโตเลยนะครับ เปลี่ยนกระถางแทบไม่ทัน <laughs> ตัวนี้ก็จะเป็นซับพูนผลนะครับเพื่อนๆ ใบนี้ออกด่างชมพูชมพูสวยงามมากเลย นะครับ เป็นไม้แยกหน่อนะครับ ต้นแม่ไม่ค่อยด่างเท่าไหร่นะครับ แต่ต้นลูกนี่ ด่างเลยนะครับ ตัวนี้นี่เผือกเลยนะครับ ออกชมพู อ่อนๆ มีสีขาวด้วยนะครับ นะครับ เผือกเลยนะครับ ทั้งสองใบเลยนะครับ ต้องลุ้นใบ นะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเผือกเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะครับ โอกาสรอดน้องก็จะ น้อยนะครับ ก็พาเพื่อนๆชม นะครับบอนสีนะครับก่อนออกไปทำธุระนะครับ ก็มาชมมาเปิดดูตู้บอนสี ของเรานะครับ ละลานตานะครับหลายๆต้นหลายๆสีสันบอนสีนะครับ ก็มาอยู่รวมกัน นะครับ สวยงาม นะครับ ใครไม่เลี้ยงไม่รู้หรอก <laughs> ว่านะครับ ถ้าเลี้ยงบอนสีแล้วคุณจะหลงเสน่ห์บอนสีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น มณีล้อมเพชรนะครับด่างชมพูใบนี้ด่าง นะครับ ตัวจริงสวยมากเลยนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสนใจมีแบ่งอยู่นะครับมณีล้อมเพชร นะครับ ต้นแม่ เขาไม่ค่อยด่างนะครับ แต่พอผ่าลูกออกมานี่ด่างนะครับ ด่างให้ลูกที่ สวยนะครับสวย นะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับนี่นะครับ ต้นนี้นะครับด่างฮาร์ปเลยนะครับใบ นะครับด่าง นะครับ ฮาร์ปชมพูเลยนะครับ เขาเป็นบอนสายเข้มนะครับออกแดงเข้ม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  ถ้าด่างก็จะดอกออก ด่างสีอ่อนๆหรือชมพูนะครับนี่ต้นแม่นะครับ นะครับก้านใบแข็งแรงนะครับไม่ต้องใช้ไม้ค้ำยันเลย นะครับตัวนี้ก็จะเป็น บอนสีเจ้าสาวนะครับ ก็พาเพื่อนๆชมบอนสีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ดูแลสุขภาพทุกท่านนะครับนะครับอากาศช่วงนี้ฝนตก บ่อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ดารานพรัตน์ยังเป็น ยังแรงอยู่ยังแรงไม่ตกนะครับ ยังมีคนที่ตามหา ที่สวนก็มีกับเขาอยู่หนึ่งต้นนะครับ <laughs> นะครับดารานพรัตน์ สวยงามนะครับเป็นบอนสีที่ ราคาไม่ตกยัง คนนิยมอยู่นะครับ สวยงามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาบอนสีมาให้เพื่อนๆได้ชมกันแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อกันเสียก่อนคลิปยาวแล้ว ดูแลสุขภาพทุกท่านมีความสุขนะครับสำหรับคลิปนี้ลาเพื่อนๆแล้ว สวัสดีครับ